มันเป็นบุญกุศลต่างๆ กายวาจาใจ ที่เราทำไปเนี่ยต่างๆโดยการ ให้ทานรักษาศีล หรือทำสมาธิภาวนา เนี่ยเรียกความดี หรือว่าเป็นบุญ หรือว่าเป็นประโยชน์ หรือว่าเป็นแม่ก็ได้ เพราะอย่างที่ว่าแม่ก็คือทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วว่าก็ หมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างความหมายของมันว่า เราก็เป็นแม่ก็ได้เราก็เป็นพ่อก็ได้ เราก็เป็น พี่น้องญาติมิตรอะไรก็ได้หมดได้เป็นสรรพสัตว์อะไรก็ได้หมด เพื่อเป็นการเกิดการตาย แล้วนี่อย่างที่ว่า เรา ก็มาดูสิ่งที่ดี ดีก็คือบุญกุศล ต่างๆทำให้ ได้ประโยชน์เมื่อยังไม่พ้นทุกข์ นี่ถ้าดีจริงๆก็คือเรา ต้องออกจากทุกข์ ออกจากการยึดมั่นถือมั่นเนี่ย ที่เราต้องแก่เจ็บตายมันไม่ดี พอเราออกจากมันได้ว่าดีนี่เรียกว่าแม่ ที่ว่า แม่ก็มีสองอย่างหนึ่ง แม่ทำให้เราเกิด สองแม่คือ ตัวเรา สิ่งที่อยู่ในตัวเราทุกคน ที่รู้จักทำดีขึ้นพัฒนาตัวเองขึ้น จนถึง พ้นทุกข์นั่นก็จะพบแม่ที่สูงสุด นะครับว่า แม่ที่สูงสุดก็คือ สติปัญญาที่เราจะ พัฒนาตัวเองไป จนถึงความพ้นทุกข์ได้ นั้นถ้าพ้นทุกข์ได้นั่นแหละถึงจะพบแม่ที่แท้จริง ของทุกคน ที่ ก็คือธรรมะก็ได้ พระธรรมก็ได้ แม่ธรรมก็ได้ แม่ปัญญาก็ได้แล้วแต่ อย่างไหนฉะนั้นนี่แหละ ความหมายของแม่คือทุกสิ่งทุกอย่างหรือว่าความดีเพราะแม่ก็จะสอนให้เราเป็นคนดีทั้งนั้น ถ้าเราทำดีแล้ว ทำดีที่ว่าทำความสงบกายวาจาใจไม่ให้เป็นบาปไม่เป็นโทษ อุปถาก บิดามารดา เชื่อฟังต่างๆทำการงานท่าน เคารพท่านเชื่อฟัง ทำการงานท่าน ดูแลท่านให้ดีต่างๆ เป็นคนดี ถ้าเราเป็นคนดีแล้ว แม่ก็อยู่กับเรานี่แหละ แม่ก็ไม่ได้ไปไหนถึงคนที่จะแม่ตายไปแล้ว เมื่อวานก็พูดเรื่องคนไม่เคยตาย คนไม่เคยตายเพราะว่า คือคำว่าคนมันต้องมีคนเมื่อมีคนก็ต้องมีอยู่เมื่อมีอยู่มันก็ต้องสืบทอด นั้นคนแต่ละคนเนี่ยอย่างที่เราอยู่กันเนี่ย หรือว่าถ้าเราตายเนี่ย มันก็ต้องยังไม่ตายเพราะว่ามันก็ต้องมีลูกมีหลานมีเหลนมีญาติมีมันก็เป็น สิ่งที่ มันอยู่ในสถานะร่วมกัน งั้นคนไม่เคยตาย เพราะว่าคำว่าคนมันต้องมีคนงั้นคนก็ยังอยู่เมื่อคนยังอยู่อาจจะเป็นล้านล้านปีหรือกี่ล้านปีมาตั้งแต่ พัฒนาการมามันก็ยังอยู่ในกระบวนการที่ยังปรากฏ กระบวนการนี้ก็ไปอีก มันยังสืบทอดกันไปเรื่อยคนไม่เคยตาย เพราะว่ามัน คำว่าตายมันแค่ ความเห็นเหตุปัจจัย ส่วนหนึ่ง การหนึ่ง นั้นมันก็จะต่อเนื่องไปเรื่อย อย่างเราอยู่ตอนนี้ เราในเป็นล้านล้านปีก็ยังอยู่ ยังปรากฏอยู่ แล้วก็ยังอยู่ต่อไปจนกว่ามันจะ หมดเหตุหมดปัจจัยแล้วงั้นคนเรา ไม่เคยตายนะถ้าเราดูดีๆ เพราะความตายมันเป็นแค่ อาการหนึ่งสิ่งหนึ่งแล้วมันก็ ปรากฏอยู่ มันมี ส่วนเนื่องถึงกันหมด งั้นเพราะว่าพ่อเราตายแม่เราตายไม่ตายหรอกอยู่กับเราก็คือว่าอยู่กับเราทั้งหมด เราก็ไม่เคยตายเราก็ต้องไป เข้าสู่สถานะหนึ่งหนึ่งในผลประโยชน์ร่วมกัน อันเนี้ยเข้าใจยากนะ แล้วก็ว่าสสารพลังงานไม่หมดไปจากโลกก็คล้ายกัน มันอยู่ในกระบวนการ แต่สิ่งเหล่านี้มันเป็นหลงเป็นมายาทั้งนั้น ตามเหตุปัจจัยโลกมันก็ปรากฏเป็นไปปรุงแต่งถึงกันแต่ถ้าพูดถึงธรรมถึง การลบไปแล้วซึ่งความหลงนะ ทุกสิ่งมันไม่ปรากฏทุกสิ่งมันไม่เคยมีมามีอยู่มีไป มันเป็นการ กระบวนการมายามันยุติลงด้วยปัญญาที่เราไม่ ครอบครองไม่หลง พอไม่หลงไม่ครอบครองทุกอย่างมันไม่ปรากฏ หมดเหตุหมดปัจจัยก็นิพพาน มันนิพพานได้ถ้าโลกมันไม่ครอบงำเราทุกสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่เห็นผิดอยู่ตรงไหน ตรงไหนๆมันก็ไม่มี ตรงนั้นก็เรียกว่านิพพานขึ้นมา นั่นนี่แหละ แม่ก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างแม่คือความดีสั่งสอนเราถ้าเราเป็นคนดีแม่ก็อยู่กับเรา แต่ถ้าเราพัฒนาตัวเราดีไปได้ต่างๆจนพ้นทุกข์นั่นแหละก็จะพบแม่ที่แท้จริง แม่ที่สูงสุด นี่คือเรื่อง ที่สำคัญที่สุดในทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าจะรวมประมวลผลต่างๆไว้หมด ในสิ่งเหล่านี้เอง รู้สึก วันแม่กล่าวเรื่องวันแม่ให้ฟัง วันแม่เขาอาจจะพูดกันไปในหลายสิ่งหลายอย่างแต่สรุปแล้วก็คือ เท่านี้เองในความหมาย ถ้าเราจับความหมายได้ก็ เราก็จะเข้าใจเรื่องแม่ ความหมายสูงสุดคืออะไร นี่ก็คือเรื่องธรรมะจะเป็นความรู้ต่างๆเอาไป คิดไปปฏิบัติ ไปให้เป็นประโยชน์หรือให้ค้นหาถึงความจริงในความหมายว่าแม่ ว่าอะไรเป็นอะไรแล้ว ว่า โลกธรรมต่างๆอย่างที่กล่าวให้ฟัง